เรื่องเล่าในคืนสยอง ความเดิมตอนที่แล้ว คู่รักชาวพม่าได้ย้ายเข้ามาอยู่ข้างๆห้องของผม แต่เขาก็อยู่ได้ไม่นานนัก จู่ๆ เขาทั้งสองคนก็ได้ย้ายออกไป และไม่นานจากนั้น ก็ได้มีคู่รักใหม่ชาวไทยได้ย้ายเข้ามาอยู่แทน ซึ่งในวันที่เขาย้ายเข้ามา ผมก็ได้ไปช่วยเขาขนของ แต่แล้วน้องผู้หญิงที่ย้ายเข้ามาใหม่นั้น กลับถามผมขึ้นมาว่า ทำไมคู่รักชาวพม่าคู่นั้น ถึงได้ย้ายออกไปเร็วนัก ผมได้ยินคำถามผมก็ชะงักเล็กน้อย เนื่องจากห้องนี้ เคยเป็นห้องของชายตัวสูงใหญ่ผิวดำ ซึ่งเขาเคยมาประจำอยู่ที่ห้องนี้มาก่อน แล้วไม่ว่าใครจะมีของติดตัวมา หากเป็นสิ่งไม่ดีจะไม่สามารถอยู่ห้องนี้ได้อย่างแน่นอน หรือไม่ อาจจะพูดจารบหลู่เขามากเกินไป ซึ่งก็ไม่ต่างจากชาวพม่าคู่นั้นเลย ถึงแม้ว่าผมจะรู้คำตอบและเหตุผล แต่ผมเองก็ไม่กล้าพูดออกไป เพราะกลัวว่าสองสามีภรรยาคู่นี้จะกลัวจนอยู่ไม่ได้ ผมจึงตอบน้องผู้หญิงคนนั้นไปแค่ว่า <laughs> สงสัยว่าสองสามีชาวพม่าคงจะไม่สู้งานละมั้งครับ พี่ว่าห้องนี้มันไม่มีอะไรหรอก พอได้ยินคำตอบของผมแบบนั้น พวกเขาก็ยิ้มออกมาอย่างโล่งอก และเก็บของจัดห้องตามปกติ ผมเองพอเสร็จธุระแล้ว ก็ได้กลับมายังห้องของตัวเอง จากนั้นวันเวลาก็ผ่านไปประมาณ สองถึงสาม วัน มันเป็นเรื่องปกติครับ ที่ผมจะไปนั่งตกปลากับรุ่นพี่คนหนึ่งที่ผมสนิทเป็นประจำ แต่ในวันนี้ก็มีน้องใหม่ทั้งสองคนเข้ามานั่งคุยด้วยกับพวกผม ซึ่งรวมทั้งหมดก็เป็นสี่คนพอดี เราทั้งสี่คนคุยกันตามปกติ จนน้องผู้หญิงคนนั้นเอ่ยถามกับผมขึ้นมาว่า ต้นกล้วยที่อยู่ข้างๆนั้นทำไมสีสันมันสวยจัง พอผมได้ยินดังนั้นผมก็เลยตอบกลับไป ว่าต้นกล้วยต้นนั้นเป็นต้นตานี ซึ่งผมเป็นคนย้ายมาอยู่ที่นี่เอง เพราะที่เก่าที่ต้นกล้วยต้นนี้เคยอยู่นั้นถูกบริษัทตัดทำลายทิ้ง ผมจึงได้ย้ายมาปลูกที่ใหม่แทน จากนั้น ผมก็เลยได้เล่าเหตุผลที่ผมทำแบบนี้เพียงเพราะว่า ในคืนหนึ่ง ผมได้เจอผู้หญิงใส่ชุดไทยมาเข้าฝัน และบอกกับผมว่าให้ช่วยเธอที และรุ่งเช้าวันต่อมา ผมจึงตัดสินใจย้ายต้นกล้วยต้นนี้มาอยู่ยังที่ปลอดภัย น้องผู้หญิงพอได้ยินดังนั้นเขาก็พยักหน้าอย่างเข้าใจ ก่อนที่จะเล่าเรื่องราวที่เขาเจอเมื่อคืนให้ผมฟัง ซึ่งเมื่อคืนเขารู้สึกว่าเขาฝันแปลก หรือไม่อาจจะไม่ใช่ความฝัน เพราะในตอนที่เขานอนนั้น เขารู้สึกว่าเหมือนกับมีผู้ชายมาดึงผ้าห่มที่ปลายขาอยู่ตลอดเวลา แต่พอเขาลืมตาขึ้นมาดู กลับพบเห็นเป็นผู้หญิงคนหนึ่งที่ใส่ชุดไทย ยืนอยู่ที่บริเวณขา และที่น่าตกใจมากกว่านั้นก็คือ ครึ่งล่างของเขาดันไปคล้ายกับงู พอได้เห็นดังนั้น น้องผู้หญิงก็สะดุ้งตื่นขึ้นมาด้วยความหวาดกลัว พอได้ฟังเรื่องราวทั้งหมด ผมก็ได้นึกถึงชายร่างใหญ่ผิวดำคนนั้น ผมคิดว่าสิ่งที่น้องผู้หญิงคนนี้ได้เจอ อาจจะเป็นของหรือคุณไสยที่ชายคนนี้ทิ้งไว้ในห้องนี้อย่างแน่นอน ซึ่งนั่นก็เป็นแค่ความคิดส่วนตัวของผม และผมก็ได้เพียงเก็บเรื่องนี้ไว้ในใจ และไม่กล้าพูดออกไปจากนั้นไม่นาน คู่สามีภรรยาก็ทนกับสิ่งนั้นไม่ไหว เพราะภรรยาของเขาโดนสิ่งเหล่านั้นหลอกหลอนทุกคืน จนทำให้ทั้งสองคนตัดสินใจกลับบ้าน เพื่อไปทำพิธีอะไรบางอย่าง และพวกเขาก็กลับมาใช้ชีวิตทำงานตามปกติ ซึ่งหลังจากที่กลับมา ทั้งคู่ก็นอนหลับสบาย และใช้ชีวิตตามปกติมากกว่าเมื่อก่อน จนกระทั่งวันหนึ่ง มันเป็นวันที่พวกเขาจะต้องเปลี่ยนหน้าที่งานใหม่ ทั้งสองคนจึงได้ทำพิธีเซ่นไหว้เพื่อขอให้ผลงานออกมาดีและราบรื่น ซึ่งมันเป็นเรื่องปกติมากสำหรับคนไทย ที่จะบนบานศาลกล่าวให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่นับถือนั้นช่วย แต่ที่ผมไม่เข้าใจและแปลกใจก็คือ สิ่งที่ทั้งสองคนนั้นไหว้ มันไม่เหมือนกับที่พวกผมเคยไหว้เจ้าที่ตามความเชื่อ เพราะสิ่งที่ผมกำลังเห็น คือพวกเขาทั้งสองนำเอาใบตองมาทำเป็นรูปกระทง และนำสิ่งของที่กราบไหว้นั้นลงไป แถมพวกเขายังไหว้ใกล้ๆริมแม่น้ำอีกด้วย และนั่นก็ทำให้ผมรู้สึกแปลกใจ แต่ก็ไม่ได้พูดอะไรไป จนกระทั่งตกกลางดึกในคืนหนึ่ง จู่ๆ ก็มีพี่ผู้หญิงร่วมงานอีกคนหนึ่ง แกโวยวายขึ้นมาว่า ในห้องแกนั้นมีคนอยู่เยอะแยะเต็มไปหมด รวมทั้งท่าทางหวาดกลัวและหวาดระแวง แต่กลับไม่มีใครสนใจ เพราะคิดว่าน่าจะเกิดจากอาการหลอน เพราะแกนั้นดื่มเหล้าหนัก แต่ทุกอย่างมันกลับหนักขึ้นเรื่อยๆ อาการหลอนของพี่สาวคนนั้น มันหนักขึ้นกว่าเดิม จนตอนนี้แกเริ่มพูดคนเดียวแล้ว เขาก็ยกมือไหว้ตลอดเหมือนกับคนเห็นผี สุดท้ายผมทนไม่ได้ ผมจึงได้เอ่ยปากถามแกไปว่า แกได้กินอะไรเข้าไปหรือเปล่า และสามีของแกจึงยอมเอ่ยปากออกมาว่า เมื่อวานนี้ภรรยาของตนได้เผลอไปกินเหล้าที่สามีภรรยาคู่นั้นเซ่นไหว้และเอาลอยไปกับกระทง และนี่ก็ทำให้ผมรู้ทันทีว่ามันเกิดจากอะไร จากนั้นผมจึงบอกให้เขาและภรรยา ไปจุดธูปขอขมาเจ้าที่ณตรงนั้น แต่มันก็ไม่เป็นผลอะไร เพราะมันไม่ใช่ฝีมือของเจ้าที่ แต่มันเป็นฝีมือของสัมภเวสีที่โกรธเคือง เพราะพี่ผู้หญิงคนนี้ ดันมาแย่งอาหารของพวกเขาไป จึงทำให้พวกเขาตามผู้หญิงคนนี้มาด้วยความโกรธแค้นเพราะหิวโหย และผมก็คงช่วยอะไรเขาไม่ได้มากนัก และส่วนหนึ่งอาจจะเป็นความผิดของผมเหมือนกัน เพราะก่อนหน้านี้ผมฝันเห็นพี่ผู้หญิง แกกำลังจะจมน้ำตายต่อหน้าต่อตา ผมจึงตะโกนเรียกให้คนช่วย แต่ก็ไม่มีใครมาช่วย ตัวของผมเองก็ว่ายน้ำไม่เป็น สุดท้ายด้วยความจำเป็นบวกกับความอยากช่วย ผมจึงตัดสินใจกระโดดลงน้ำไปช่วยเขา และก็ช่วยพี่ผู้หญิงคนนี้ขึ้นมาจากน้ำได้สำเร็จ และช่วยให้ชีวิตของเขารอดกลับมาได้ และรุ่งเช้าวันต่อมา ผมได้เดินไปดูตรงที่ผมฝันถึง ผมก็ต้องตกใจครับ เมื่อผมได้พบกับผ้ายันอะไรบางอย่างที่ลอยอยู่ตรงนั้นพอดี และมันก็ทำให้ผมรู้ดีเลยว่า พี่ผู้หญิงคนนั้นจะต้องมีเคราะห์อย่างแน่นอน เพราะยันที่ผมเห็นนี้อาจจะเป็นยันที่เขาปล่อยของ หรือสิ่งที่ไม่ดีออกมา หากใครมีเคราะห์หนักหรือจิตอ่อน ก็มักจะโดนสิ่งเหล่านี้เข้าหาได้ง่าย บวกกับในวันนั้น พี่ผู้หญิงคนนี้ไปกินของเซ่นไหว้ ที่เขาใช้ไหว้สัมภเวสี ทำให้ทุกอย่างจึงตกอยู่ในสภาพแบบนี้ และเหตุการณ์นี้จึงทำให้ผมรู้สึกแย่มากขึ้นกว่าเดิม เพราะการที่ผมไปช่วยพี่เขาครั้งหนึ่ง ก็เหมือนกับว่าผมไปขัดทางของโลก เพราะเขาได้ตื่นขึ้นมา และกลายเป็นบ้า หรือมีอาการจิตหลอน และนี่ก็ทำให้ผมรับรู้ และรับบทเรียนครั้งใหญ่ว่า ถึงแม้ว่าผมจะมีเซนส์ก็ตาม แต่ไม่สามารถช่วยเหลือใครได้ตามที่ตั้งใจ เพราะต่างคนต่างก็มีเวรกรรมเป็นของตัวเอง และที่ผ่านมาทุกครั้งที่ผมเข้าไปช่วยเหลือใคร ไม่ว่าจากการสัมผัสหรือความรู้สึก สุดท้ายตัวผมเองก็ต้องมาล้มป่วย จนพระที่แม่ผมนับถือ ได้ฝากมาเตือนผมเกี่ยวกับเรื่องนี้ ว่าให้ทุกอย่างมันวนเวียนไปตามเวรกรรม เพราะตัวของผมไม่สามารถเข้าไปช่วยเหลือ หรือกำหนดชะตาชีวิตของใครได้ และผมก็หวังว่าเรื่องราวทั้งหมดนี้จะเป็นประโยชน์กับทุกคน ในการใช้ชีวิตอย่างมีสติมากขึ้น และไม่ไปลบหลู่สิ่งที่มองไม่เห็น และเรื่องราวทั้งหมดที่ผมเจอและได้ยินมาก็มีเพียงเท่านี้ครับ หากคุณผู้ฟังชอบก็เช่นเคยนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กด ซับสไครบ์ เพื่อมาเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ และผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อน และเจอกันในคลิปต่อไปครับ บ๊ายบาย